ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจํางวดที่11ออกข้างวันที่2 6เดือนมังกรปี2004รา,างวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้เก่หมายเลข761622 7 6 1 6 ok, ok, ja ok, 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 2กเลขหาตัวได้แก่หมายเลข 6,, กห2ึ่ง6 2 2เลขสีตัวได้แก่หม่เลข 1, 6, 22 1, 6, 22เลขสามตัวได้แก่หมาเลข6ก2อง2เลขสองตัวได้แก่หม่เลข 22, 22และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หม่เลข2อหมายเลข2 คนการออกเลขรางวัลหวยเลขคกตัวก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นเรียบห้อยต่อไปจะได้สืบต่อทําการออกเลขรางวัลหวยตำลัาฝัน4ี่ทับสีขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาที